ฮัลโหลเธอวันนี้ฉันก็แต่งตัวไปทำงานจ้ะเธอจ้ะนี่จ้ะอยากใส่กางเกงสีเทาเออไม่ใช่สีเทาสีเขียวจ้ะ <laughs> เธอเห็นแบบว่าน้องโอ๊ตที่เป็นโปรดิวเซอร์ฉันใส่กางเกงเขียวทหารตลอดฉันก็เลยอยากใส่แต่ใส่ไปกับเสื้อก็ไม่ love แล้วเธอจ๋าเปลี่ยนจ้ะอ่ะ แต่ว่าฉันแบบว่านี่จ้ะเธอเขียวทหารทั้งตัวเธอ เธอเหมือนไปเรียนรอดอฉันน่ะเนี่ยต่อให้มันเป็นเสื้อแบบว่าของแบบ Supreme เธอฉันดูเหมือนแบบว่าครูฝึกรอดอเธอ เดี๋ยวไปดูซิเป็นไง ไม่รอดเนาะรอดปะ <laughs> ไม่รอด เอาเสื้อตัวนี้ก็แล้วกันนี่คือเสื้อตัวแบบว่าที่ฉันทำเอง เธอเหมือนเสื้อแขนยาว ฉันอยากได้เสื้อแขนยาวแบบว่าเธอ ยาวแบบ อย่างเงี้ย เธอ <laughs> แล้วแขนมันโผล่อย่างเงี้ย สูตร เอาไม่รอดอีกจ้ะเธออ่ะเปลี่ยนจ้ะ ไป อ่ะทีนี้ ไม่ต้องเจาะแขนละเสื้อตัวเมื่อกี้เจาะแขนตัวนี้ไม่เจาะแขนแต่เปลี่ยนรองเท้าดีกว่าเปลี่ยนเป็นบูทดีกว่าเธอจ๋าอ่ะใส่บูทเผื่อจะได้แบบว่า ทำให้เราดูแบบว่า เธอ เข้ารูปหน่อยหนึ่งเพราะรองเท้าเมื่อกี้มันเป็นแบบว่ารองเท้าแบบว่าลาดส้นเนาะ ไม่เข้ากันคดีออกก็ช่วยไม่ได้วันนี้ฉัน เดี๋ยวดูสิ วันนี้ชุดสวยนะเธอดีอันนี้ดีดูประหลาดดีเธอแขนยาวข้างสองข้างจะไม่ใช่ข้างเดียวเพราะถือกระเป๋าข้างหนึ่งจ้ะเธอกระเป๋าฉันก็ถือกระเป๋า Number Three จระเข้ของฉันไปเธอดีมะเธอชุดนี้ก็สวยนะเธออ่ะฉันว่าชุดนี้ละลงตัวนี่ค่ะอ่ะสรุปแล้วเปลี่ยนค่ะไม่เอาละชุดเมื่อกี้ฉันว่าผิดที่กางเกงทหารนะอย่าไปทหารเขียวเลยเธอฉันเอาไม่อยู่สีเขียวทหารเอาชุดนี้แหละเธอง่ายสุดดำๆเรียบๆกลับเข้าสู่โหมดเดิมจ้ะเธอ แล้วเจอกันจ้ะ <laughs> ชุดนี้กางเกงซามูไรพอจบเธอ